โอเค ตอนนี้อยู่ที่บ้านหมอนะครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคือหัวรถจักรชำรุดต้องรอบางซื่อ หัวจักรบางซื่อมาช่วย ผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน นะครับ ไม่ใช่เจอครั้งแรกนะ แต่เคยเจอตอนที่หัวจักรเสียหัวงิ้ว ตอนนั้นนั่งมา นั่งไปกับย่านะครับกับชุมแสงนี่แหละ2คนนะครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ อีกครั้ง รอบที่2ในรอบหลายปี เพราะว่าตั้งแต่นั่งรถไฟมาโดยส่วนใหญ่เนี่ย นะครับจะไม่ค่อยได้เห็นหัวจักรเสียหรือว่าชำรุด นะครับคือน้อยมากโอกาสเนี่ย คาดว่าจะไปถึงรังสิตตอนเกือบบ่ายสามไม่ก็4 โมงเย็น นะครับ ตอนนี้อยู่บ้านหมอนะครับโอ้โห ระหว่างที่รอก็เดินเล่นไปได้ ลงไปซื้อของกิน
บ่ายสาม รถเร็วบ่ายสาม
โอเค จากผู้โดยสารกลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับ จากผู้โดยสารกลายเป็นผู้ประสบภัยในตอนนี้ <laughs> รั่วจัดเลย โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะฮะรายงานก่อน <laughs>